กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย ROV มีกิจกรรมใหม่เข้ามา นั่นก็คือวงแหวนเวทจักรวาล ส่วนใหญ่แล้วนะครับ skin ที่นำมาขายในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็น skin ที่อยู่ในกิจกรรม Warrior Pass ที่ผ่านมาในซีซั่นเก่าๆนะครับผมเขานำมาขายเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าที่เขานำมาขายในรอบนี้รู้สึกว่ามันจะแพงขึ้น <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุ่มกันเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมขอแวะร้านค้ามาซื้อคัมภีร์ก่อนแล้วกันนะครับผมคัมภีร์นี้ไม่ใช่คัมภีร์ขั้นสูงนะครับเป็นคัมภีร์เฉพาะกิจกรรมของมันเลยห้าสิบคูปองเนาะได้ห้าได้มากี่อันเนาะอ๋อได้มาห้าคัมภีร์ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มห้าครั้งแรกกันเลยดีกว่าครับมาจะวาดเป็นรูปอะไรดีจริงๆผมรู้สึกว่าการวาดรูปเนี่ยมันไม่มีผลนะใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอ้โหได้มาเจ็ดเหรียญนะครับผมเหรียญหรือเปล่าอ่ะช่างมันเถอะต่อไปหนึ่งร้อยคูปองครับเริ่มเสียเงินครับผมเริ่มเสียเงินแพงขึ้นอ่าหนึ่งร้อยคูปองครับโอ้โหได้ไม่กี่อันเนี่ยโอ้โหมีสิบอันด้วยไปต่อครับผมจริงๆจุดประสงค์เนี่ยผมไม่ได้มาเอา skin นะครับเพราะว่า skin ในเซ็ตที่เขาเอามาขายเนี่ยคือผมมีครบแล้วขาดแค่ท่าเต้นของลาวิลเท่านั้นนะครับโอ้โหรอบนี้รู้สึกว่าได้เท่ากับรอบแรกว่าเจ็ดอันใช่มาเดี๋ยวผมจะลองสุ่มทีละอันแล้วครับจะเอาแค่ท่าเต้นน่ะไม่ได้จะแลก skin เลยโอ้ยได้แค่เหรียญเดียวแต่ว่าพูดถึงท่าเต้นมันไม่มีให้แลกนะอันนี้กดไปครั้งเดียวเป็นภาษาจีนนะนี่ได้แค่เหรียญเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าสุ่มไปเนี่ยมันจะ skin มันจะออกหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ skin ก็จะได้เหรียญนะครับผมอันนี้ได้มาสองเหรียญนะครับสุ่มอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละโอ้โหค่อนข้างเกลือนะครับเอาจริงคูปองไม่พอแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มนะครับผมก็ก็ skin ผมมีครบแล้วมันก็ไม่ออกนะครับก็ออกเป็นเหรียญแทนนะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย